สั่งจิตให้ถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตอน กุญแจสำคัญในการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ
You are listening to Nana Kami Podcast, the positive energy for your ears.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nana Kami ค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง Nana Kami และชอบเรื่องราวของกฏแห่งแรงดึงดูด พลังบวก พลังแห่งจักรวาล และต้องการฝึกจิตเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ และสิ่งดีๆในชีวิต ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ในคลิปนี้ พี่นานาจะมาสรุปการพูดคุยการสัมภาษณ์ระหว่างโอปราห์วินฟรีและดอกเตอร์ไมเคิลเบควิสค่ะ สำหรับโอปราห์วินฟรีทุกๆท่านน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างนะคะ บางคนก็น่าจะเคยเห็นตามจอทีวีค่ะ เพราะว่าเธอเป็นพิธีกรรายการอันโด่งดังที่เธอเป็นเจ้าของและสามารถทำรายได้ได้มหาศาลเลยค่ะ ไม่ใช่แค่จากในประเทศอเมริกานะคะ ยังทำรายได้ทั่วโลกเลยค่ะ ส่วนดอกเตอร์ไมเคิลเบควิส ถ้าหากว่าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Secret อันโด่งดัง ก็น่าจะเคยเห็นหน้าค่าตาของดอกเตอร์ไมเคิลเบควิสกันนะคะ ส่วนประวัติคร่าวๆนะคะ ของดอกเตอร์ไมเคิลเบควิส เรามาฟังกันนะคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและน่าเชื่อถือขนาดไหนค่ะ ดอกเตอร์ไมเคิลเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน Agape International Spiritual Center เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่ตั้งอยู่ในเบเวอรี่ฮิลล์ย่านคนรวยค่ะ ในประเทศอเมริกาค่ะ เขาบอกว่าเขาสอนเรื่องของจิตวิญญาณไม่ใช่ศาสนานะคะ และเป็นครูสอนไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิหรือว่าเรื่องราวของ spiritual ต่างๆค่ะ ดอกเตอร์ไมเคิลสอนเรื่องของจิตวิญญาณมาถึง สามสิบห้า ปีค่ะ และยังเขียนหนังสือเอาไว้อีกหลายเล่มค่ะ อย่างเช่น Affirmative Prayer และยังมีหนังสือ Spiritual Liberation ที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ ส่วนเรื่องชื่อเสียงไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ ดอกเตอร์ไมเคิลเบควิสนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมาก โดยเฉพาะที่ประเทศอเมริกา เขาไปออกรายการที่โด่งดังระดับประเทศมาหลายรายการมาก ไม่ว่าจะเป็นโอปราห์วินฟรีที่เรากำลังจะฟังบทสัมภาษณ์เขานะคะ หรือว่าจะเป็นอเลนค่ะ รายการของอเลนที่โด่งดังมากๆเลยในประเทศอเมริกาและ ขนาดประเทศออสเตรเลียยังซื้อรายการนี้มาโชว์ตอนกลางวันให้ชาวออสเตรเลียได้ดูใน weekday นะคะ คือวันธรรมดาตอนกลางวันนะ เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะว่า ดอกเตอร์ไมเคิลนั้นได้พูดถึงกุญแจสำคัญในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการว่ายังไงบ้างนะคะ ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่าทุกอย่างนั้นคือแรงสั่นสะเทือน ตัวเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เลือดเนื้อของเราเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าเราเอาทุกอย่างไปใส่ในกล้องจุลทรรศน์แล้วส่องดู เราจะเห็นว่าทุกอย่างนั้นสั่นสะเทือน นั่นเป็นการตอกย้ำของดอกเตอร์ไมเคิลนะคะว่าตัวเรานั้นมีแรงสั่นสะเทือนทุกสิ่งทุกอย่างมีแรงสั่นสะเทือน นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้บอกคุณทั้งหมดว่าทุกอย่างนั้นมีแรงสั่นสะเทือน มันไม่ใช่สิ่งที่ตั้งอยู่เฉยๆแบบไม่กระดุกกระดิก ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่าคุณไม่สามารถมีสิ่งที่คลื่นความสั่นสะเทือนของคุณไม่ได้เต็มอกเต็มใจให้เป็นเช่นนั้นได้เลย อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นคนที่ถูกล็อตเตอรี่แล้วไม่สามารถที่จะเก็บเงินก้อนนั้นเอาไว้ได้ ในที่สุดก็ไม่เหลืออะไรเลย พวกเขาต้องสูญเสียทุกอย่างไปแม้แต่ความสัมพันธ์กับผู้คน หรือพวกเขาอาจจะมีความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรักษามันไว้ได้ เพราะว่าข้างในลึกๆของเขาแล้ว ในหัวของเขา vibration ของเขา แรงสั่นสะเทือนของเขา มันไม่ได้ไปทิศทางเดียวกับสิ่งสิ่งนั้นเลย ดังนั้นเขาก็อาจจะมีแค่การจัดสรรบางอย่าง ชั่วครั้งชั่วคราวที่ทำให้เขาได้สิ่งนั้นมา แต่การที่จะมีสิ่งนั้นเลยจริงๆ คลื่นความสั่นสะเทือนของคุณจะต้องกลายเป็นสิ่งสิ่งนั้น คุณไม่ได้กำลังดึงดูดสิ่งนั้นมา แต่คุณกำลังจูนไปที่สิ่งสิ่งนั้น อย่างเช่น ถ้าผมกำลังอยากจะมีความรัก อยากจะมีความรักที่ดีในชีวิตของผมแล้ว ผมก็จะใช้เรดาร์ของผมนั้น จูนเข้าไปหาสิ่งนั้น โอปราก็บอกว่านั่นมันเป็นกุญแจใช่ไหม ดอกเตอร์ไมเคิลก็พูดต่ออีกนะคะว่า คุณไม่ได้กำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา แต่คุณกำลังจะเป็นสิ่งสิ่งนั้น และคลื่นของคุณก็เข้าหาสิ่งสิ่งนั้น และแล้วสิ่งนั้นก็จะเข้ามาหาคุณเช่นกัน เขาก็พูดต่อประมาณว่า เหมือนถ้าหากว่าผมอยากจะกลายเป็นคลื่นความถี่ คลื่นความสั่นสะเทือน ของความรัก ความสมานฉันท์ ความกลมเกลียว ความสงบ ผมก็จะจูนคลื่นความถี่ไปสิ่งนั้น และสิ่งนั้นก็จะโชว์จะปรากฏมาในชีวิตของผม โอปราก็บอกว่า ฉะนั้นคุณก็ไม่ได้ดึงดูดมันเข้ามาหาคุณนะสิ แต่ว่าคุณกลายเป็นสิ่งสิ่งนั้น และก็จูนไปหาสิ่งสิ่งนั้น และแล้วสิ่งนั้นก็จูนเข้ามาหาที่คุณ แบบนั้นใช่ไหม ดอกเตอร์ไมเคิลก็บอกว่า คุณต้องชอบตัวเอง ต้องรักตัวเอง เมื่อคุณอยู่กับตัวเอง คุณจะต้องรู้สึกดีกับตัวเอง ต้องให้อภัยตัวเอง เมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณรักตัวเอง ให้อภัยตัวเอง คุณก็จะหลงรักจะ fall in love กับตัวคุณเองนั่นแหละ และแล้วคุณก็จะสามารถอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นได้ เอาง่ายๆนะคะว่าการที่คุณจะดึงดูดอะไรก็ตามเนี่ย คุณต้องรู้สึกดีกับตัวเองก่อน ต้องรู้สึกดีมากๆกับตัวเองก่อน พี่นานาอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าเราไม่สามารถดึงดูดอะไรได้ค่ะ ถ้าหากว่าที่ตัวเราเองอะ เริ่มต้นที่ตัวเราเองแล้ว เราก็ยังไม่มีความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง ดังนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ vibration ของเรานั้นมันสูงขึ้น มันไปดึงดูดสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราต้องการได้นี่ก็เห็นว่าจะยากนะคะ เพราะกับตัวเราเองเรายังไม่รู้สึกดีเลยค่ะ เราก็ยากที่จะไปรู้สึกดีกับสิ่งอื่นๆได้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ชอบตัวเอง ไม่รู้สึกดีกับตัวเอง คุณก็จะพยายามดึงคนอื่นลงมาด้วย เพื่อจะให้คุณนั้นรู้สึกดี และเวลาที่มีเหตุการณ์อันยากลำบากเกิดขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดคือ เราจะต้องอยู่เหนือมันให้ได้ เราควรจะตั้งคำถามที่มีพลังมากๆ มีพลังเหนือเหตุการณ์ที่เราได้เผชิญอยู่ค่ะ อย่างเช่น อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน อะไรคือของขวัญของฉัน อะไรคือจุดประสงค์ในชีวิตของฉัน ทำไมฉันจึงอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ใช่ไปตั้งคำถามประมาณว่า ฉันจะจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนนี้ยังไงเนี่ย จะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าบ้าน ทำยังไงนะ ฉันถึงจะหายเจ็บหายปวดจากโรคนี้ แต่ให้เราถามคำถามแบบลึกซึ้งจากจักรวาลไปเลย และจักรวาลก็จะตอบรับมาในรูปแบบที่คุณสามารถเข้าใจได้ ไม่ว่าจะเป็นสัญชาตญาณบางอย่าง ให้คุณรู้สึกมีสัญชาตญาณบางอย่าง หรือมีการสะกิดอะไรบางอย่างให้เราฉุกคิด หรือมีสัญญาณบางอย่าง มีสัญลักษณ์บางอย่าง หรือแม้กระทั่งความฝัน มันจะเป็นภาษาที่คุณสามารถเข้าใจได้ แต่ประเด็นอยู่ที่หลายๆคนเมื่อเหตุการณ์อันท้าทาย มีเหตุการณ์อันยากลำบากเข้ามาในชีวิตนั้น ก็มักจะถามคำถามที่ทำให้ vibration เนี่ยมันต่ำ คือถามคำถามแบบบั่นทอนพลังงานและอำนาจของตัวเอง เช่น คำถามประมาณว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้นะ โทษคนอื่น โทษสิ่งต่างๆ หรือบอกว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วย แต่ว่าจักรวาลก็ตอบคำถามพวกนี้ด้วยนะคะ จักรวาลอาจจะตอบว่าคุณเกิดผิดที่ผิดทางไง ให้คำอธิบายต่างๆนานากับคุณว่ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคำถามของคุณด้วยนะคะว่าในการถามของคุณนั้น คุณถามจักรวาลในรูปแบบไหนพลังงานที่คุณส่งไป การถามของคุณนั้นมันเป็นแบบไหนนะ จากนั้นหลังจากถามแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วค่ะว่าความสามารถในการสื่อสาร การฟังคำตอบแบบนั้นเนี่ยมันเป็นแบบไหน โอปราห์ก็ถามต่อนะคะว่า เอ๊ะ เรื่องพวกนี้นี่มันเกิดกับทุกคนไหม ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่า ก็เกิดกับทุกคนนั่นแหละ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ในคุกแบบเรือนจำจริงๆ หรืออยู่ในการจองจำในการจำกัดของตัวเอง คือไปไหนไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ หรือแม้แต่การคนที่ถูกจองจำแบบติดคุก ที่ถูกจองจำในจิตใจ ในสมองของตัวเอง ถูกจองจำด้วยอดีตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหน รูปแบบไหนยังไงก็เหมือนกันหมด จักรวาลก็จะมีการตอบรับคุณเหมือนกันค่ะ คือตอบรับตามพลังงานที่คุณส่งไปตามคำถามที่คุณถามจักรวาลไปนั่นแหละ จักรวาลจะไม่ทำอะไรผิดพลาด และจักรวาลก็จะไม่ทำอะไรซ้ำๆ ดังนั้น ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง แบบไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือแต่ละคนเนี่ยมี potential ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มีศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็เหมือนกับที่เราเคยคุยกันในหลายๆคลิปเลยค่ะว่า การร้องขอจักรวาลนั้น เราไม่ต้องไปคิดเลยค่ะว่าเรื่องนี้มันใหญ่ไปไหม มันเยอะไปไหม เรื่องที่เราขอมันเกินตัวไปไหม จักรวาลไม่ได้คิดตรงนั้นเลยนะคะ ว่ามันเล็กมันใหญ่มันอะไรนะคะ ทุกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีขีดจำกัดค่ะ ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่าการที่เราจะได้รับอะไรนะคะ ก็เหมือนกับเราได้รับผลจากสิ่งที่เราปลูกค่ะ เราไม่ได้ต้องการแค่ไปถึงตรงจุดนั้นนะ แต่เราต้องการจะอยู่กับเส้นทางนั้นด้วย พี่นานาขออธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าเหมือนกับที่เบื้องต้นนะคะ ในต้นคลิป ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่าคนที่ถูกล็อตเตอรี่บางคนเนี่ยที่เขาถูกล็อตเตอรี่แล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยนะ ก็เหมือนกับเขาไม่สามารถรักษาความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยเอาไว้ได้ แต่สิ่งที่เราต้องการจะเป็นนะ เราต้องการจะอยู่กับมันตรงนั้นด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ คงไม่ได้มีใครที่อยากจะแบบจุดประสงค์คืออยากจะถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป้ง อ่ะพอได้แล้ว ได้แล้วไงต่อคะ แล้วเงินก็หมดไป ไม่เหลืออะไรเลยแบบที่ ดอกเตอร์ไมเคิลยกตัวอย่างเหรอคะ ก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องการจะอยู่กับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้นตลอดไปค่ะ ดังนั้น ไวเบรชั่นของเราก็จะต้องเป็นสิ่งนั้นด้วยนะคะ ข้อนี้อย่าลืมนะคะ ดอกเตอร์ไมเคิลก็ได้พูดต่อค่ะว่า การที่เราต้องการอะไรและต้องการ ให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น ถ้าเราเริ่มต้น แบบ baby step ก่อนค่ะ ก็คือค่อยๆก้าวเล็กๆไปทีละนิดเข้าไปหาสิ่งนั้น นั่นแหละค่ะ มันจะให้ทำให้แรงเฉื่อย ถ้าหากว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ แรงเฉื่อยก็จะกลายเป็นแรงผลักดัน ความเป็นไปได้ก็จะเริ่ม เผยขึ้นมาค่ะ แล้วคุณจะพบว่าเวลาที่คุณมองกลับไปนั้น คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณนั้นเปลี่ยนไปอย่างมาก และถ้าหากว่าถามว่าเมื่อไหร่ มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณก็จะต้องไปในทิศทางเดียวกับสิ่งสิ่งนั้น และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ต้องมีการฝึกฝน คุณต้องปล่อยวางแรงต้าน หรือ resistance ค่ะ แรงต้านอาจจะเป็นความไม่เชื่อ ความคลางแคลงใจ และความรู้สึกในด้านลบทุกชนิดค่ะ ที่มันจะทำให้เราถึงจุดหมายช้าลง หรือมันไปบล็อก แหมแบบของที่เราต้องการนั้นก็กำลังจะมากำลังจะมาแล้ว แต่โดนแรงต้านไปนะคะ ก็จะช้าลง หรือว่าอาจจะถูกบล็อกเอาไว้ประมาณนั้นค่ะ โอปราห์บอกว่ามีหลายคนบอกว่าฉันสวดมนต์ฉันขอร้อง ขอจากพระเจ้าหรือว่าจักรวาลแล้ว แต่พระเจ้าก็ยังไม่เห็นให้คำตอบฉันเลย ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่าพระเจ้าหรือจักรวาลนั้นให้คำตอบกับเราเสมอ แต่คุณกำลังจะฟังไหม คุณกำลังรับอยู่ไหม คุณกำลังรับสารนั้นอยู่ไหม เปิดรับอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังขัดแย้ง กำลังทะเลาะกับสถานการณ์ของตัวเองอยู่ การสวดมนต์ภาวนา การร้องขอ การนั่งสมาธิ การฝึกฝนต่างๆนั้นจะทำให้เราได้คำตอบจากจักรวาล และไปในทิศทางที่จักรวาลบอกให้เราไป แต่คนที่บอกว่าสวดมนต์ทุกวันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่ได้รับคำตอบอะไรจากจักรวาลเลย เพราะว่าคลื่นความสั่นสะเทือนของเขานั้นมันไม่พร้อมที่จะรับผู้คนหลายคนเป็นเหยื่อของ จิตสำนึกของตัวเอง ว่าทำไมคนนั้นทำแบบนี้กับฉัน ทำไมคนนี้ทำแบบนั้นกับฉัน แฟนของฉัน เจ้านายของฉัน โลกใบนี้ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย พวกเขาทำแบบนั้นกับฉัน นั่นแหละ เป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่มีความสุขเอาซะเลย มันเป็นเวรกรรมของฉัน ทำไมพระเจ้าถึงทำกับฉันแบบนี้ ปีศาจร้ายทำกับฉันแบบนั้น ดวงของฉันมันไม่ดี ต่างๆนานาค่ะ นั่นมันเป็นภาวะของการเป็นเหยื่อ ดอกเตอร์ไมเคิลบอกนะคะ ลองคิดถึงเวลาที่เรามีการไปสัมภาษณ์ไปถามเหยื่อนะ ว่าโดนอะไรมาบ้าง เหยื่อก็จะบอกต่างๆนานาถึงเรื่องร้ายๆที่โดนว่าโดนอะไรมาบ้างค่ะ บางทีถ้าหากว่าเรารู้สึกป่วยหรือรู้สึกเหนื่อย บางครั้งมันอาจจะเป็นโอกาสดีที่คุณจะเปิดรับอะไรบางอย่างที่เป็นไปได้และอยู่ในเส้นทางของคุณ คุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ว่าคุณจะมองเห็นด้วยจิตของคุณ นั่นก็เป็นผลจากการสวดมนต์ภาวนาหรือการนั่งสมาธิ การทำสมาธิของคุณ คุณแค่บอกจักรวาลให้ช่วยคุณ และคุณก็อยู่ในเส้นทางนั้น ทำตัวเอาไว้ให้ว่างที่จะรับมัน ทำตัวให้ไปในทางเดียวกับสิ่งที่เราต้องการ ดอกเตอร์ไมเคิลเล่าให้ฟังค่ะว่าเวลาที่เขาจะถามจักรวาล หรือขอให้จักรวาลช่วยเขาเนี่ย เขาก็มีคำพูดที่แหมน่ารักมุ้งมิ้งเชียวนะคะ บอกว่า ฮัลโหล รักอันเป็นนิรันดร์ของฉัน เป็นประโยคที่น่ารักทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังเล่าต่อว่าเขายังนึกถึงจำได้เลยค่ะว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง นานมาแล้วค่ะในร้านหนังสือร้านหนึ่ง มีหนังสือเล่มหนึ่งตกลงมาบนพื้นจากชั้นวางหนังสือค่ะ เป็นหนังสือที่เขากำลังต้องการในตอนนั้นเลยค่ะ คือเรื่องของการดึงดูด เรื่องของกฏแห่งแรงดึงดูดนั่นแหละค่ะ และมันทำให้เขาก้าวต่อไปที่จะเรียนรู้ในสเต็ปที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกค่ะว่า เวลาที่เรามีปัญหาอะไรน่ะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ว่าถ้าหากว่าคุณยิ่งพูดถึงปัญหาของคุณ มันก็ยิ่งทำให้เกิดแรงเฉื่อย มากกว่าที่จะเกิดแรงผลักดัน โอปราห์ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการที่เราใช้พลังงานลงไปในจุดไหนใช่ไหม ไมเคิลก็บอกว่า ใช่ ถ้าหากว่าเราใช้ energy ไปพูดแต่เรื่องราวที่ไม่ดี พูดแต่เรื่องของปัญหา หรือแม้แต่การที่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มบทสนทนาในการนินทาผู้อื่น ให้ร้ายผู้อื่น ทำให้จิตใจของเรา energy ของเรา vibration ของเรานั้นมันต่ำลง คลื่นความถี่ทุกอย่างของเรานั้นมันก็ต่ำลงด้วย จำได้ไหมคะว่าพี่นานาเคยพูดอยู่หลายคลิปมากๆเลยว่าการที่เราจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้นั้น คลื่นความถี่ของเรานั้นจะต้องอยู่ในระดับที่สูงค่ะ ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่า การที่เราวิตกกังวลสงสัยไม่แน่ใจอะไรต่างๆนั้นทำให้คลื่นความถี่ของเรานั้นต่ำ แต่ถ้าเราอยู่ในภาวะของความเป็นไปได้ เชื่อว่ามันเป็นไปได้ โดยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มั่นใจว่าเป็นไปได้แน่นอน คลื่นความถี่ของเรานั้นก็จะสูงขึ้น ให้เราถามคำถามให้ตัวเองเลยค่ะ ว่าถ้าหากว่าจักรวาลอยู่ข้างเราตลอดนั้น เราจะเป็นยังไง เราจะรู้สึกยังไง ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่าให้เขียนลงไปเลยนะคะ เราจะรู้สึกแบบไหนถ้าหากว่าเราได้สิ่งสิ่งนั้นมาแล้ว เราจะรู้สึกอย่างไร เราจะเป็นอย่างไร ถ้าเราดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาแล้ว อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราคิดว่าถ้าเรื่องนั้นเกิดขึ้นแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วแบบที่เราต้องการนั้น เราจะรู้สึกอย่างไร เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราก็รู้สึกแบบนั้นไปเลย อยู่ภาวะนั้นไปเลยค่ะ อยู่ในคลื่นความถี่นั้นไปเลย เดี๋ยวนี้ค่ะ ดอกเตอร์ไมเคิลบอกว่าเวลาที่เขาสอนนักเรียน เขาก็จะบอกว่าไม่ต้องคุยเรื่องนี้กับทุกคน เพราะว่าไม่ใช่เพื่อนทุกคนนั้นจะไว้ใจได้ ก็ให้คุยกับเฉพาะบางคนเท่านั้น คุยกับวิสัยทัศน์ของคุณเอง คุยกับความรักของคุณเอง คุยกับความสงบของคุณเอง คุณอยากจะได้ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็คุยกับความมั่งคั่งร่ำรวย เช่น คุณเห็นทุกที่มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณเห็นความมั่งคั่งร่ำรวยบนพื้นหญ้า คุณเห็นความอุดมสมบูรณ์บนเม็ดทราย แปลง่ายๆเลยนะคะ คือถ้าคุณโฟกัสสิ่งไหนนะ คุณก็จะเห็นแต่สิ่งนั้นคิดแต่สิ่งนั้นค่ะ คุณจะเห็นสิ่งนั้นทุกที่ และคุณจะพูดไปยังสิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา และหลังจากนั้นไม่นาน คุณก็จะพูดจากสิ่งเหล่านั้น คือง่ายๆนะคะ เราก็ฝึกฝนคุยกับสิ่งเหล่านั้นค่ะ แต่พอไม่นานค่ะ เราก็จะเชื่อและเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งเหล่านั้น เช่น เราเชื่อในความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เราก็ฝึกฝนค่ะ ใช้เครื่องมือที่พี่นานาทำไว้ให้ในช่องนี้ก็ได้นะคะ ช่อง Nana Kami มีทั้งการ affirmation การนั่งสมาธิค่ะ และยังมีคลิปต่างๆให้เราได้ฝึกยินดีฝึกขอบคุณ ฝึกยินดีกับผู้อื่น ซึ่งเมื่อเราฝึกมากขึ้นมากขึ้น มีความเชื่อ ในที่สุดเราก็จะเป็นสิ่งเดียว หนึ่งเดียวกับสิ่งที่เราต้องการค่ะ เอาละค่ะ จากบทสนทนาของดอกเตอร์ไมเคิล พี่นานาก็ขออนุญาตสรุปให้ฟังกันแบบง่ายๆนะคะ เป็นข้อๆไป อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะต้องโฟกัสสิ่งที่เราต้องการค่ะ เวลาที่เรามีปัญหาเราก็จะต้องอยู่เหนือปัญหานั้น คืออย่าให้สถานการณ์นั้นมาทำให้เราจิตตก ทำให้ ไวเบรชั่น ของเรานั้นต่ำค่ะ เราจะต้องคิดบวกในปัญหานั้นค่ะ และเชื่อมั่นว่าปัญหาทุกปัญหานั้นมักจะพาเราไปยังจุดที่ดีกว่าอยู่เสมอ จำไว้นะคะว่า ไวเบรชั่น ของเราจะต้องอยู่ในระดับที่ดีเสมอ ต่อมานะคะ เราก็จะต้องมีการฝึกค่ะ ฝึกฝนการนั่งสมาธิ การสื่อสารตัวเราเองกับจักรวาล รู้ว่าเราต้องการอะไร เราอาจจะใช้เรื่องของการ affirmation ร่วมด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะฝึกฝนแบบไหน นั่งสมาธิ affirmation ใช้อะไรต่างๆนานา เราจะต้องทำด้วยความเชื่อค่ะ ด้วยความสุข ด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ทำเป็นรูทีนไปโดยที่ไม่ได้ซึมซับอะไรไปเลยนะคะ ความเชื่อ ความศรัทธา ว่าทุกอย่างเป็นไปได้นั้นก็สำคัญมากๆค่ะ ความคลางแคลง ความสงสัย ความไม่มั่นใจ ทำให้มันชะลอความสำเร็จของเราค่ะ และสุดท้ายเราจะต้องคิดถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ อยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่พูดถึงเรื่องของปัญหา ไม่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของปัญหาค่ะ สื่อสารนึกถึงเรื่องที่เราต้องการ เช่น เราต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย เราก็จะพูดคุยแต่กับเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวย คิดถึงแต่เรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย วงเล็บนะคะ อย่างมีความสุขนะ จนเรารู้สึกว่าเราร่ำรวยจริงๆค่ะ นั่นคือ ไวเบรชั่น ของเรากำลังเป็นสิ่งนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนที่เรารักได้ฟังกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ